ครับนมไดโนเสาร์ราคารู้แล้วยัง
อ๋อลดราคารู้หรือยังโอเคค่ะแม่รู้
ได้เรียน
วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้วโอ้ยคิดถึงเพื่อนเหรอคะลูก
อังคารได้เรียนด้วย
ปิดเทอมหลายวันจ้า น้องหมูก็คิดถึงเพื่อน <laughs> เรามาหาอะไร กินตอนมืดๆอ่าเด็กที่ไหนคะลูก
สเปรย์ที่มีที่หนูจะเอาไปโรงเรียนอ่ะมันหมดแล้ว
สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เอาไปโรงเรียนเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
หนูก็จะเลยเอามาหาซื้ออันใหม่
มันหมดเหรอคะลูก อ๋อก็เลยมาหาซื้ออันใหม่ก่อนจะเปิดเทอมใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
สเปรย์แอลกอฮอล์ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนจ้า น้องหมูมาหาน้องหมูมาหาสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนโอเคนะคะเอาอันนี้ใช่ไหมคะลูก เอาอันนี้จ้า
ใช่
อะไรมินเนี่ยนคืออะไรอะ
มินนี่ก็คือพลาสเตอร์
พลาสเตอร์พลาสเตอร์ทำไมคะ
อันนี้มันมีสองขนาด
มี
คือมีอย่างนี้
อ๋อมีหลายขนาดเลยเหรอคะลูก
ไม่มีหลายขนาดเลย
อ๋ออันนี้สำหรับเอาไปติดอะไรคะ
เอาไปติดแผล
เอาไปติดแผลค่ะโอ้เด็กๆจ้ามียาสามัญประจำบ้านนะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็คือพลาสเตอร์ติดแผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แม่ครับโฆษณามากมากดังมากเลย
อะไรโฆษณา
ที่ใน ยูทูบ อ่ะเขาบอกว่าอันนี้มันมีด้วยนะหาซื้อได้ตามที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ย
คือเป็นแบบ แผนคือวิตามินซีแบบที่ใส่ถุง
อ๋อเป็นวิตามินซีเหรอคะมันมีกี่รสคะลูก
มีกี่สองรส
มีสองรสเหรอคะอ๋อ
มีจะเป็นรสสตรอเบอรี่รส ส้ม
อ๋อรสส้มอ๋อน้องหมูจัดไปหนึ่งซองค่ะ
จัดไป หวยนั่งชาวชีคิวที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อ๋อหนูโอ้โหช็อปจนเหนื่อยเลยเหรอคะ
เออใช่
เหนื่อยเลยเหรอคะลูก
ใช่แล้วมีผ้าม่านด้วย
อ๋อมีผ้าม่านด้วยโอ้มานั่งมานั่งพักเหนื่อยค่ะน้องหมูมาช็อปที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ใช่ชิวๆไปเลยมีของเล่นด้วย
โอ้โหเหรอคะโอเคค่ะ ลูก อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรล่ะ เป็นอะไรอ๋อเป็นยาดมค่ะเพราะเป็นยาสามัญประจำบ้านเป็นยาดมอ่าเหมือนกลิ่นกลิ่นเป็นยาดมสมุนไพรกลิ่นพวกพิมเสนพวกเนี้ยจ้ะอ๋อ
นี่
หน้าตามันสวยน่ารักใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกอันนี้อะไรคะอันนี้ก็เป็นยาดมเหมือนกันค่ะ ยาดมแก้เวียนหัวปวดศีรษะนะคะ
แม่คะสไลด์เหมือนน้ำยาคนอยู่ที่นี่ขวดใหญ่ใหญ่
อะไรเหรอคะลูก
เนี่ยสไลด์
สไลด์เหรอคะเขาเอาไปทำอะไรคะ
ทำไมล้างจานมันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ โอ้สไลด์ขวดใหญ่ใหญ่ที่บ้านเรามีใหญ่ๆแบบนี้ไหมคะ
ไม่ใหญ่ยักษ์มันไม่มี
โอ้มีใหญ่ยักษ์ด้วยโอเคค่ะน้ำยาล้างจาน
ครับ
ขวดใหญ่ยักษ์ค่ะอ๋อน้องหมูจะเอาไปไหนคะน่ะ จะไปแม่ล้างจานเหรอคะ
สามารถให้สามารถถือได้สบายเลย
โอ้โหแกลลอนใหญ่ขนาดนี้น้องหมูถือส ซันไลต์แกลลอนใหญ่ขนาดนี้แข็งแรงมากเลยอะ
ใช่
โอเคค่ะ เก็บที่เดิมให้เหมือนเดิมนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย ค่ะลูก
นี่มีน้ำมัน
ดินน้ำมันเหรอคะ อ๋อ เอาไปฝึกฝึกมือเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
เอาไป
มัดเล็กมัดใหญ่เอาด้วยเหรอคะ
เอาด้วย
เอาด้วย โอ้ดินน้ำมันจ้า
นะครับหนูยกตั้งแข็งแรงเลย
อ๋อหนูแข็งแรงเลยเหรอคะ สไลด์หนูจะไปทำอะไรคะ
อย่าไปล้างจานที่เซเว่น
โอ้ไปล้างจานค่ะ
ซื้อมาจิคลีนเอาไปถูพื้นไหมครับ
มาจิคลีนเหรอคะลูก
ได้
อ๋อ เหรอคะ อันนี้มันเป็นน้ำยาอะไรคะ
น้ำยาถูพื้น
แม่ว่าคงไม่ต้องใช้แล้วค่ะ เพราะหนูถูเซเว่นให้พี่เขาแล้วค่ะ
มันสามารถยกได้ตาม
<laughs> โอ้โห
อย่าง นู่นมันหอมมากเลย
แล้วเหรอคะ
มีสีฟ้า มีสีขาว มีสีชมพู
สีชมพูเข้ม
อ่อน สีชมพูเข้ม
แล้วก็
สีแดง
สีส้ม
สีแดงใช่เหรอ
อ๋อสีแดงโอเคค่ะ โอเคโอ้แม่ขอโทษค่ะ
ไอ้มันมีสีส้มอยู่มันไกล
อ๋อ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นหอมๆใช่ไหมคะลูก
แล้วก็มีถุงมีถุงถุงเล็กขนาดนี้
โอ้ยมี มีอาหารกระต่ายด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ไม่ถุงถุงมันเล็กอย่างขนาดนี้
อ๋อ อ๋ออ่ะกระต่ายกินไม่เยอะค่ะลูกกระต่ายกินนิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้ว อันนี้อาหารปลา
ใช่
โอเคค่ะ
อันนี้อาหารแมว
ใช่ค่ะ อันนี้อาหารแมว หมาแล้ว
แม่คะแพมเพิร์สสำหรับเบบี
นี่ไงแพมเพิร์สสำหรับ baby หนูจะซื้อไปทำไมคะ
เอาไปใส่
พอน้องหมูโตน้องหมูโตเป็นหนุ่มแล้ว
ใส่
ไม่ต้องใช้แพมเพิร์สแล้วค่ะ เมื่อก่อนน้องหมูเคยใส่
เอ๊ะ
โอ้โหยี่ห้อนี้ดีไหมนุ่มไหม
ไม่ใช่เมื่อก่อนหนูตัวเล็กเคยใส่นุ่ม
อ๋ออ๋อ นุ่มเลยเหรอคะ
วุด
อ๋อ
วุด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 
เอาละสนุกเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาเลือกหาเซเว่น มาเลือกของที่เซเว่นจ้า มีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
แม่อันนี้มัน แม่อันนี้อันนี้มันไซส์เล็กมากเลย
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ไซส์ใหญ่สุดแล้วค่ะลูก
แต่อันนี้มันไม่ใช่ไซส์ใหญ่นี่คือไซส์เล็ก
เอาเหรอคะ โอเคค่ะคืออะไรคะลูก โอ้ย อันนั้นไม่ใช่ค่ะลูก มันของผู้หญิงเขาค่ะ
อันนี้คือเออน่าจะเป็นเหมือนแบบ ของใช้โดยแม่
อ๋อ หนูมาเซเว่นเหรอ มีแต่ของกินใช่ไหมคะ
มีของใช้ด้วยแม่
มีทั้งของกินของใช้เลย
ใช่แล้วก็มีอัพลมด้วย
อ๋อมีพัดลมด้วยเหรอ
ไอ้นี่มันจิ๋วมากเลย
มีพัดลมจิ๋วเหรอคะลูก
ใช่ครับลม
โอ้มีพัดลมมีโคมไฟค่ะ
จิ๋วแล้ว
ก็บอกแล้ว ที่เดียวจบครบทุกอย่างเชื่อแม่หรือยัง
แล้วมีปลั๊ก หนูยังหนูหนูมีแล้ว
โอเคค่ะ
ไม่ต้องซื้อ
โอ้สบายน่าดูเลยนะ โอ้โห คิดตังค่ะ
ไอศครีมหนองโพ
ไม่ไม่ไปเล่นของพี่นะคะลูก
ไอศครีมหนองโพ
ไอศครีมหนองโพมีด้วยเหรอ
ไอศครีมหนองโพ
ไม่มีหรอกค่ะลูก
เอ้ยแม่หนูเปิดไม่ออก
ไม่เอาค่ะลูก ไม่เอาค่ะ มาคิดตังค์
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม bye bye เซเว่นจ้ะ bye bye พี่เขาค่ะ
บ๊ายบายคนไทย
bye bye คนไทย <laughs> อ๋อ พี่คนนี้คือคนไทยนะคะ อ๋อ น้องหมูเขาเสนออาหารไทยแซ่บอีหลีค่ะเขาเลยบอก bye bye คนไทย อันนี้พาน้องหมูมา
เซเว่นอีเล
เซเว่นตอนกลางคืนค่ะ
เว่น
เพราะว่า ปิดร้านแล้วแล้วก็พาน้องหมูออกมาข้างนอกบ้าง อันนี้ก็คือกลับบ้านค่ะ
แม่เอาขาไปไหน
อ้าว หลังจากที่กลับมาจ้า ไม่ว่าจะมืดจะดึกยังไงนะคะ น้องหมูก็จะถามหาแต่พี่ขาวกับพี่ไข่เจียวนะ อยู่ไหน เจอหรือยังลูก เจอพี่ขาวยัง
โอ้โห
เจอแล้วจ้า มาลูกไป ไป รู้แล้วว่าอยู่ก็โอเคค่ะ ไม่ว่าจะกลับมืดกลับดึกกลับยังไงก็ต้องถามหาพี่ขาว พี่ขาวอยู่จ้า นี่ค่ะ
ก็ต้องอยู่เขา
เขารักของเขาอะค่ะ พี่ขาว พี่ไข่เจียว